มาเยอะ
สวัสดีครับ มาเมื่อนี้มาเบิง ผลงานลูกศิษย์ครับ เป็นรองทรงครับ ตอนแรกถ่ายบ่ทันครับเพราะว่าผมค่าตัดผมอยู่ครับ ตอนนี้ผมว่างครับเลยมาถ่ายให้เบิ่งผลงานลูกศิษย์ครับ ตอนแรกน้องผมยาวมาเลยครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดครับโดยเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่ง ตอนแรกขึ้นทรงไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไงนะตูนตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อย
มุมกล้องอาจจะไม่นี่เท่าไหร่นะครับเด้อเพราะว่าผมเป็นตากล้องสมัครเล่น <laughs> เนี่ยตอนนี้ เก็บ กำลังเชื่อมเบอร์ครับตอนนี้ เมื่อกี้นี่เบอร์หนึ่งครับ ตอนนี้เบอร์หนึ่งครึ่งครับ จริงๆลูกศิษย์เรียนจบแล้วครับคนนี้จบแล้ว แต่ว่า รักอาจารย์ครับ ไปขออยู่น้ำอาจารย์ไป สักพักครับ อยู่ได้ครับ ผมก็ให้อยู่ครับอย่างเต็มใจครับ เพราะว่า
ตรงนี้นะครับ
น้องยังไม่อยากออกไปครับ ครับ ที่จริงตัดเองได้จบงานได้ครับนี่ครับผลงานครับ ไล่เริ่มเนียนแล้วครับยังใกล้จะเนียนแล้วไล่ไปเรื่อยๆครับ ใครอยากเรียนตัดผมทักผมมาได้นะครับเด้อ สร้างไส้ครับ Facebook กับชายบาร์เบอร์อุดรครับ นี่ครับน้องกำลังเก็บไล่ระดับขึ้นไปครับ ด้านนี้มุมอาจจะเหมือนนะครับเนาะเพราะว่าแสงมันบ่พอครับ แต่ผมขออยู่มุมเก่าดีกว่า
ไปเสียบไฟให้แม่ต้น ไปเสียบไฟแล้วนั่น
ครับ ตอนนี้สร้างเขาตั้งใจยังครับครับ
รอรอ
<laughs> เฮ้ยสู้ๆครับสู้ๆ เดี๋ยวขอบางมุมนี่ก็มืด
เอาไปเลย
ด้านนี้ก็ตัดคือกันครับด้านนี้ มุมนี้มืดครับ
เอาไปเลยไปเสียบไฟแล้ว
น้องตูนเรียนกับผมตอน ใส่เวลาเรียน2 เดือนครับ2 เดือนคือตัดได้เลยครับ2 เดือนตัดได้จบงานได้เองครับ แต่ตอนนี้น้องตูนก็อยู่กับผมหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วเพราะว่าน้องยังไม่จะไปไสครับ แบบว่า อยากหาประสบการณ์อีกว่าท่านครับ เรียนกับผมนี่เรียนจบแล้วตัดผ่านงานแล้วนี่ทำงานอยู่ร้านได้เลยครับหาเงินเอาค่าเรียน ขึ้นก่อนค่อยกลับบ้านก็ได้ครับ เอาอย่าง ชัวร์ๆไปเลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังจะไล่รายละเอียดครับเริ่มเป็นขาวนวลขึ้นครับกำลังจะไล่ขึ้นไปครับ บ่เข้าไปใกล้หรอกเพราะว่าจะเกะกะน้อง
โอเค
ครับน้องจอนกับขาวนวลคือ กล้องอาจจะบ่นิ่งมาไหนได้ครับ <laughs> ปกติผมมีแต่ตัดครับแล้วตั้งกล้องไว้ มื้อนี้ได้มาเปลี่ยนตากล้องเองครับ
0.5ครับ
ตอนนี้ไล่0.5ขึ้นไปแล้วครับเมื่อกี้นี่เก็บขาวไปแล้ว ใครอยากมีอาชีพตัดผมใครมักอาชีพตัดผมครับ ลองทักมาคุยรายละเอียดกันเบิ่งนะครับเด้อผมก็รับสอนอยู่ ค่าเรียนอย่างถูกแล้วครับช่วงนี้ มีที่พักฟรีให้พร้อมครับช่วงนี้ครับ เบอร์โทรศัพท์ผม 0853524551 นะครับ แจกเบอร์ผมครับช่วงนี้ <laughs> โอ้มุมกล้องอาจจะพอดี
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับช่วงนี้เบื้องด้านขวาครับ นี่ครับ ศูนย์แล้วก็ไล่เนี้ยกันไปครับถือว่าโอเคได้ครับครับสำนี้สำหรับสร้างใหม่ถือว่าผ่านครับ อย่างที่การปรับพันซอยครับ มาตอนแรกครับน้องคนนี้ครับ ผมนึกว่าจะตัดบ่ได้ครับเพราะว่าสั้นครับ อาการสั้นอาการตื่นเต้นนี่ ป้าดผมว่ามันกบถือเกียร์ครับ ผมคิดว่าสิสอนได้บ่น้อว่าผมว่า ผมก็คอยให้กำลังใจน้องตลอดครับว่า ให้ทำใจดีๆแบบว่า
โล
ตั้งใจ เอาเฮ็ดคือเฮ็ดให้พี่ให้น้องผมก่อน พยายามบอกน้องสอนน้อง บ่อยากเชื่อครับว่าน้องจะเฮ็ดได้ครับผมนี่เงือดแล้ว <laughs> อีกอย่างน้องตัดข้างซ้ายผมครับ ผมก็สอนข้างขวาเนาะสลับกันโอ้ยผมก็ปวดหัวพวกผม นี่ครับด้านท่านนี้ครับ นี่ถือว่าสวยเลยครับนี่ครับ เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับนี่ครับ
เบอร์8ครับ
ด้านบนเอาเป็นเบอร์8แล้วครับเอาง่ายๆครับเพราะว่าผมน้องซี่แล้วก็ยาวครับ เบอร์8ไถเลยเฮ้ยมุมจริงคือแกงดีอ่ะนี่แกงดี ที่จริงน้องต้องเอาแปรงปัดมาปัดออกน้องตูนจะได้เห็นลายผม
อือฮึ
ด้านข้างแปรงปัดเฟสเรา
อือฮึ
อยู่ไหนเห็นไหม
ตรงนั้น
มันจะได้เห็นลายผม นี่ครับคือเป็นประสบการณ์อีกเล็กๆน้อยๆนะครับนี่เนี่ย เขาต้องใส่แปรงปัดเศษผมบอกเขาจะได้เห็นครับตรงใดมันเนียนบ่เนียนครับ เนี่ย เวลาทำงานก็จะง่ายครับ
ครับ
เนี่ย โอเค นี่ครับเบิ่งงานครับ งานสวยนะครับนี่ครับซ้ำนี่ ถือว่าผ่านนะครับ ได้บนเอาง่ายๆเลยครับเบอร์8ไถเลยครับ เราจะเห็นแนวมันยากเอาแนวง่ายๆหมด
น้องมาผมยาวครับ ใช้เบอร์8เบอร์ต่อ
น่าเห็นไหม สร้างผมมีความมั่นใจแล้วครับตอนนี้ตัดได้ทุกทรงครับตอนนี้ ตัด ได้ทุกทรงแล้วครับอย่างสบายมีความมั่นใจแล้วครับ ลูกค้ามาบ่ย่านแล้วครับตอนนี้ ย่านแต่บ่มีลูกค้าครับ <laughs> เนี่ย เทคนิคง่ายๆครับตัดผมนี่บ่ยากครับ ถ้าเข้าใจไม่ยากครับ เบอร์8ใส่เลย ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ จริงๆด้านบนเขาจะซอยด้วยมือก็ได้ครับหรือซอยด้วย หวีก็ได้ครับใส่หวีห้องแล้วก็ซอยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมครับมันยังแจ้งดี
วันนี้เพื่อความรวดเร็วครับ
อันนี้เขาเฮ็ดแบบรวดเร็วครับแบบง่ายง่ายๆเห็นไหม เบื้องงานครับนี่ ถือว่าโอเคนะครับ ใครสนใจอยากเรียนตัดผมทักมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับเด้อ Facebook ชายบาร์เบอร์อุดรครับ หรือว่าเบอร์โทร 0853524551 ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับค่าเรียน 19,999 บาทครับ และมีที่พักให้พร้อมครับ สอนจนเป็นครับ เอาจนพอใจในผลงานเลยครับ พอตัด จบงานเองได้คือให้เก็บเงินเลยครับแบ่งเปอร์เซ็นต์เลยครับหาเงินค่าเรียนก่อน ได้คืนก่อนจังกลับบ้านก็ได้ครับ แต่ว่าคนที่มาเรียนกับผมนี่ต้องมีเวลาจริงๆครับเพราะว่าผมต้องการสอนให้เป็นจริงๆครับ ถ้าเขามาเรียนแล้วสอนบ่เป็นนี่มันเสียดายเงินครับเพราะส่วนเขาจะหาเงินมาเรียนได้นะครับเนาะ นี่ส่วนนี้ครับซอยด้านบนครับนี่จะเป็นเทคนิค สำหรับช่างใหม่นะครับนี่ครับคือว่า
ช่างใหม่ต้องใช้เบอร์1รองก่อนนะครับ
ต้องใช้ฟันรองเบอร์1ครับ แล้วก็หวีเสื่อมห้อยที่เขาใส่เบอร์8นะครับช่วงนี้ครับ
นี่ครับยกสูง
ยกขึ้นตรงๆครับแล้วไถ ถ้าเขาบ่ใส่หวีรองถ้าเขาบ่ใส่ฟันรองเบอร์1มันอาจจะแว่งเลยครับเพราะว่าช่างใหม่อาจจะตกหวีตกหยังครับ ผมก็เลยเฮ็ดเป็นการ save ไปก่อนครับ ออกจากที่เก่งแล้วครับค่อยถอดฟันรองออกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเริ่มสวยแล้วครับ เห็นไหม เนี่ย นี่ครับยกขึ้นมาเสื่อมข้อต่อระหว่างที่เขาไถเบอร์8ไปครับเสื่อมมาด้านหน้าครับ เสียดายตอนแรกผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าผมคาตัดผมอยู่ ครับ อาจจะตาลายแหน่เด้อครับเด้อคลิปนี้ขออภัยหลายครับ เพื่อให้เบิ่งแนวทางครับว่ามาเรียนกับผมนี่สามารถ ทำงานได้อีหลีครับ
ต่อไปเป็นการแยก
ต่อไปก็เป็นการเช็คด้านหน้าครับ เช็คด้านหน้าครับต่อไป
เสมอแล้ว
เดี๋ยวขึ้นนิดนึงพอเพราะว่า นิดเดียวพอ
หลับตาครับผม
หลับตาไว้หลับตาไว้เนี่ย
ตาไว้นะลูก
การเล็มออกนิดนึงครับเพราะว่าด้านหน้ามันก็ถือว่าบ่ยาวมากครับ
เป็นซอย
แล้วก็ใช้ฟันปลาช่วยครับ เป็นปลาเล็มให้ปลายผิวครับนิดนึงครับประมาณนี้ครับ ตรงใดมันหนามันบางเขาก็ซับครับวิธีการสังเกตครับ ตรงใดมันบางเขาก็บ่ซับครับซับแต่หมองมันหนาๆครับ ให้มันกลมกลืนกันครับ ครับ เป็นวิธีการยกก็ยกขึ้น1ระดับ2ระดับยกขึ้นตรงซับนี่ครับประมาณนี้ครับ ที่ผมเคยแนะนำไปมีเทคนิคเข้ามาซอยครับ ยกซับ นี่ครับ โอ้นี่โอเค เล็งดูดีๆตรงไหนสวยไม่สวยค่อยแต่งเอา เทคนิคการตัดผมเขาต้องสังเกตไปนำครับ เขาตัดไปแล้วเขาก็สังเกตไปนำว่า ตรงนี้มันสวยบ่ ถ้าบ่สวยเขาก็ค่อยๆแต่งเอาครับส่วนเก็บรายละเอียดนะครับ
1 เส้นครับไล่ขึ้นไป
เห็นไหมน้องจำได้ดีเลยคือไล่ปลายผิว
ค่อยๆไล่ครับไม่รีบเพราะช่างใหม่
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
<laughs> เรื่อยๆครับ
เขาก็ทำงานจากซ่าไปหาเร็วครับ สับปลายให้ผิวแค่1 เส้น น้องกับประสบการณ์ยังบ่หลายครับแค่ สามารถตัดได้จบงานได้ครับ หม่องใดมันดีบ่ดีผมก็ค่อยบอกตลอดครับ คือห่อนเหรอวะ ครับ ตอนนี้ช่างกำลังไล่ ปลายให้ผิวครับ1 เซนให้ทั่วหัว ผมบ่คิดเลยว่าผมจะ สอนได้ครับ ผู้หนึ่งตัดข้างซ้ายผู้หนึ่งสอนข้างขวา <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย แต่ตอนนี้ก็ผมพอใจในผลงานของลูกศิษย์ครับ ถือว่าผ่านมาได้ซ้ำนี้สุดยอดเลยครับ
หลับตาครับหลับตา
นะครับวิธีตัดผมด้านหน้าก็ เขาก็พยายามบอกหัวแบบคือว่าหัวลูกค้าครับว่าให้หลับตาเลยครับเพราะว่าผมจะไม่ได้เข้าตาครับ
ยกมาครับทีนึง
เนี่ย ซับช่วงด้านที่เขาเสื่อมไว้นะครับว่ามันจะมีนะความหนาเนาะเขาจะซับไหลมากครับ ส่วนขอต่อนี่ครับ เขาต้องซับไหลทุกครั้งครับเห็นไหมน้องกำลังซับไหลมากครับ
ครั้งเดียวนะครับ
ครับเริ่มนี่ครับถือว่างามแล้วครับตอนนี้ โอเคแล้วปัด
ได้
เสร็จผมออก ปัดผมออกก่อน
หลับตาครับ
เวลาเขาซอยผมด้านหน้าเขาก็รีบปัดผมด้านหน้าเลยครับเพราะว่ามันจะบ่คันครับลูกค้าจะบ่คัน เนี่ย ต่อไปเป็นการเก็บขอบใช่ไหมน้องตูนเก็บขอบไหม
ใช่ครับเมื่อกี้ขึ้นเบอร์2เมื่อกี้เบอร์2
เนี่ย เมื่อกี้น้องขึ้นเบอร์ 2 นะเก็บขอบด้วยฟันรอง
ตอนนี้เก็บเบอร์3 ครับ
เมื่อกี้น้องขึ้นทรงด้วยเบอร์2ครับ
ใช่ครับเบอร์ 2
เก็บขอบต้องเก็บเป็นเบอร์3ครับเพราะว่าเก็บเพิ่มขึ้นไปที่ละเบอร์ครับ
ระวังด้านหน้าด้วยนะครับ ขึ้นไป
นี่คือเป็นการเก็บขอบครับ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับช่วงนี้
ขึ้นไป
ถ้าว่าเก็บก็ถือว่าผ่านเรื่องครับแต่ว่าเขาต้องเอาความละเอียดขึ้นไปอีกครับ เอาเพื่อความสวยงามครับเท่าที่เขาจะทำได้ครับ นี่ครับเก็บนิดเดียวครับเห็นป่ะครับ
โอ้ยครับ
โอ้ขอโทษหลายเด้อครับเด้อคลิปนี้โอ้อาจจะตาไล่ยางคักเลยเด้ กล้อง ตากล้อง ตากล้องคือ <laughs> ผมเองครับ ขอโทษหลายแต่ว่าให้เบื้องการทำงานครับ มาทำงานได้จริงๆครับ อาจจะมีมุมบังเนี่ยนะครับ โอเคโอ้สวยแล้ว ต่อไปเป็นการกันขอบเนาะเดี๋ยวกันขอบก่อน
การขอบครับ
นี่ครับเบื้องงานครับ นี่คือเรียบร้อยครับนี่ครับ รองทรงเด็กครับ นี่ครับ รองทรงเด็กโตครับนี่ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆที่เขามารับชมงานผ่านบ่ครับ ถ้าผ่านก็คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับเด้อ นี่ครับเป็นการกันขอบครับ
อืม
กันขอบ
โอ้
ทำเวลาดีพร้อมครับ17 นาทีครับตอนนี้ครับก็ถือว่า สำหรับสร้างใหม่ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าก่อนที่จะถ่ายน้องก็ตัดไปประมาณ
ขึ้นทรงแล้วค่ะ
ขึ้นทรงครับขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วน่าจะมาถึง5 นาทีแล้วครับขึ้นทรง เพราะว่า ผมประมาณไว้น่าจะประมาณ3 นาทีครับขึ้นทรง แล้วผมก็เริ่มมาถ่ายครับเพราะว่าตอนแรกผมถ่ายบ่ทันครับ นี่ครับเป็นนี่ครับการกันขอบครับ กันนิดๆหน่อยๆครับ แต่เขาตามด้วยเม็ดกลมมันจะสวยครับ ตอนเขากันร้อยไปก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งน้องกันเช็คกันนะครับเด้อว่าจะจบคลิปให้ครับ ครับ กันขอบกับกันโค้งๆสวยๆครับเนี่ยตามรูปขอบผมนี่แหละครับ เนี่ยเห็นว่าพอกันแล้วก็เช็คสองข้างครับว่าเท่ากันบ่นี่ครับ แล้วก็เป่าเศษผมออกครับเป่าเศษผมออกให้
หลับตาครับ
เอาเท่าที่เขาจะเป่าออกได้ครับ โอ้ตัดสวยมากเลยหัวนี้ โอเค
ตอนนี้งดมีดโกนนะครับงดมีดโกนก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะฝากไว้แค่นี้ครับนี่ครับผลงานครับ เป็นไงน้องต้น
ครับ
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ